วินัยเนี่ยมันสำคัญยังไงเหรอสิ่งสำคัญของวินัยเลยคือมันเป็นพื้นฐานการไปสู่จุดที่มันเป็นจุดยอดของพีระมิดไม่ว่ามึงจะเป็นเรื่องอะไรเช่นการเงินการงานสุขภาพการเรียนยกตัวอย่างเลยที่การเรียน อยากได้เกรด A วิชาแคลคูลัส1เนาะมึงทำไงอะ มันก็มีมากมายหลายอย่างคือมึงฉลาดมากๆไม่เรียนก็ได้ สอบได้ A หรือมึงไม่ได้เป็นคนประเภทนั้นมึงต้องทำยังไงมึงถึงจะไปสู่จุดนั้นเช่นมึงทบทวน อาจจะหาหนังสือหรือแบบฝึกหัดมาทำเพิ่มแต่ทีนี้มันจะทำยังไงให้เห็นภาพเป็นคำว่าวินัยมึงอาจจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเอ้ยกูจะอ่านวันละ10หน้า ทุกวันจันทร์อังคารศุกร์ที่เหลือกูปล่อยเซอร์กูจะอ่านวันละ10หน้าทุกวันจันทร์อังคารศุกร์หรือกูจะทำแบบฝึกหัดวันละ5ข้อทุกพุธพฤหัสศุกร์ ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนแบบทำแบบมึงไม่หวังอะว่ามันจะเกิดที่อะไรขึ้นจนสู่จุดหนึ่งอะจุดที่มันวัดผลสอบวันนั้นอะผลมันออกมาเป็นยังไงตัวบอกว่าวินัยมึงดีหรือเหี้ยวันนั้นแหละคือวันที่มึงรู้